รู้ไหมห้องรกๆ สามารถทำให้สมองคุณล้าเร็วขึ้นถึงประมาณ 25%เลยนะ เพราะมันมีผลโดยตรงกับสมาธิและประสิทธิภาพการคิดงาน ปรากฏการณ์นี้เขาเรียกว่า clutter effect ยิ่งของรก สมองเรายิ่งต้องประมวลผลสิ่งรบกวนรอบตัวมากขึ้นแบบไม่รู้ตัวทำให้โฟกัสยากเครียดง่าย แล้วก็คิดงานได้ช้าลง พูดง่ายๆคือ
Okay.
สมองเราไม่ได้ล้าเพราะงานอย่างเดียว แต่ล้าเพราะสิ่งของที่วางเกะกะในห้องด้วย แล้วพอมาโยงกับหลักฮวงจุ้ยเขาก็บอกเหมือนกันว่าความรกมันทำให้พลังงานในห้องไหลแบบสเปะสปะ คนอยู่ก็เลยรู้สึกเหนื่อยง่ายไม่สบายใจ เวลาทำงานก็เหมือนมีอะไรกวนอยู่ตลอด เพราะงั้นถ้ารู้สึกว่าคิดงานไม่ออก ลองไม่ต้องพึ่งคาเฟ่ก่อน แค่จัดของให้เป็นระเบียบสมองโล่งขึ้นทันทีแบบรู้สึกได้เลย แล้วถ้าใครเป็นสายของเยอะหรือทำงานหนักจนโต๊ะรกเร็วจริงๆ ตัวช่วยที่ดีคือพวกตู้เหล็กเพราะมันรับน้ำหนักได้เยอะไม่ยุบไม่พังใช้งานหนักๆทุกวันก็ยังเอาอยู่ แถมเก็บของได้เป็นโซนทำให้ห้องดูเป็นระเบียบขึ้นเยอะมาก สรุปสั้นๆ คือห้องโล่งเท่ากับสมองโล่ง งานก็ไหลลื่นขึ้นแบบไม่ต้องพยายามเลย